เอา สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่ง channel อีกเช่นเคย เมื่อนี้ มาตีหน้าเจ้าของครับ มาเจอพ่อใหญ่รถติดหล่มพอดี เพิ่นก็เลยให้ มาดึงครับ พ่อใหญ่เพิ่นมาด้านหน้าเพิ่น ด้านหน้าที่เปียกๆติดติดหล่มครับผม วันนี้มากู้ คูโบต้า คูโบต้า L สามหกศูนย์ เดี๋ยวเจอพลังยันม่าห้าสิบเจ็ดแรงลากครับผม อ๋อสี่เจ็ดบ่นึกว่าได้สามสิบหก
สี่เจ็ดแล้ว เอานักเลงด้วย เราเลยใจด้วยเด่น ใจด้วยมันชื่อใจนี่ใจอีหลีเขาวะ
<laughs> อ๋อคนซื้อใจอะใจ
ไปน้องโรงเรียนใดเขากลับมาอย่างนั้น
โห โอ้พ่อใหญ่เจ้าคือเอาจมคักจมแน่แต่ล่ะ
โอ้ย ดันผมมันได้ทำเนาะ
<laughs> เอามิดหล่อเลยต้นน่ะ
เอาจนจะต้องก็ได้ ย่างยังย่างก็ได้เอาจริง
เฮ้ย ตายตาย
คอยประหารลงเหรอ นี่เกาะนี่ก็พอแล้วนี่ เออเกาะในข้ามน่ะพอ
ลาไปได้พออยู่ข้างบนบ่
เออโอ้ยลงรางมีปัญญาดึงกันเพราะติดทำกันนั่น เราก็ยังดื้อได้อยู่เก่งเลยรถรุ่นนี้ รถข่อยลงมาได้แล้วไงบ้าน รถตรงนี้ดอก
แกปรับนาครับ คนแก่เนาะแกปรับนาดูปรับนาเปียกๆมีแต่ขี้ตมดู ดูรอยติดดีครับ <laughs> คนแก่เนาะคนแก่ทำ อ้าว บินมานั่นพ่อ
โตมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อโซ่ก่อน เปล่าเลยนางรอเลยบ่
คุณได้โตเลย
มีสลักบ่ล่ะ
จะแม่เชื่อได้เชื่อนึ่งเลย เชื่อนึ่งก็ได้ เป็นยากโลซื้อเลย
ต้องลากข้างบนครับลงไปไม่ได้เดี๋ยวติดอีกดูดิน สภาพดิน เอา
เฮ้ยลืมใจ
อย่าบอกว่ากุญแจอยู่บ้านนะ
กุญแจอยู่บ้านด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เบาเบาเบา ไม่ขึ้นครับฝั่งนี้ เปลี่ยนวิธีใหม่ถอยหลังดึงดึงถอยหลังครับผม รถไม่ ไม่เอเขาเรียกว่ารถ รถไม่ขยื่นเลย แกก็วินของแกแล้วแต่มันไม่ขึ้น พ่อใหญ่ลงลู่ไหนมา พ่อใหญ่ขับลงตรงไหนฝั่งฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋อลงนี่เพิ่นประกาศลงดิน ดินแข็งอยู่มากของบนนี่ พ่อใหญ่ติดตั้งแต่เช้าแล้วบ่เนี่ย
ติด เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนี่ก็ได้
โอ้ว่าอยู่ดินดินมันแห้งหมดแล้ว
มือผมดันไปเมื่อวานบ่เลยมั้ง หรือมื้อเช้า โอ้ยไปน้อยไปน้อยเดี๋ยวนี้ ยังอยู่ดอก เพราะว่าก็ดึงถอยหลังกูถอยหลัง เป็นยังดอก อ้าวเจ้าของกูหายไปได้ล่ะ
อ้าว
ไอ้เบิ่งเบิ่งรถอยู่ไสล่ะ
ยังไม่ขึ้นครับขึ้นยาก เดี๋ยวดูรอ ดูรอคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวหาวิธีก่อน